ค่ะสอนเพิ่มเติมนะคะ วิธีแชร์ลิงก์นะคะ ให้คนสามารถมองเห็นร้านค้าของเราเนาะบางคนทำเสร็จแล้วเอ๊ะทำไมไม่เห็นงานของตัวเองนะคะ ก็เข้ามาที่นะ manage portfolio นะคะ แล้วก็ จะเห็นผลงานของเราที่อัปโหลดไปของอาจารย์ก็จะมี 2 อันเพราะอาจารย์อัพเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะให้ติ๊กเลือกงานของเรา เสร็จแล้วตัว more ตัวเนี้ยให้มาเลือก make public ก็คือให้คนมองเห็น คือติ๊กให้คนมองเห็น ก็จะบอกว่า successful แล้ว เสร็จแล้วเราอยากเห็นงานตัวเองเนาะ ก็มาจิ้มตัวที่เป็นตัวตั้งค่าของแต่ละอันตัวเนี้ย ที่เป็นรูปฟันเฟืองตัวนี้นะคะ แล้วกด view เนาะ ก็จะเห็นร้านค้าของเราเนาะ ทีนี้เวลาส่งงานอ่ะก็จิ้มตัวนี้ก็ได้ คือลิงก์ชื่อของเราอ่ะร้านค้าของเรา ก็จะเป็นเวลาคนอื่นภายนอกเขาเห็นก็จะเห็นเป็นร้านค้าของเราเลยนะคะ ก็ใส่โลโก้ได้นะ ใส่background ได้ แล้วก็จะเห็นตอนนี้ผลลัพธ์ของเรามี 2 อัน เราก็กดเลือกดูสินค้าของเราได้ แล้วก็มันก็จะโชว์ภาพทั้งหมดที่เราเลือกตั้งแต่ตอนเรา setting แล้ว แต่เราอยากดูทั้งหมดตัวนี้ลูกศรสามเหลี่ยมตัวนี้ก็จะวิวทั้งหมดมาให้นะคะ ว่ามีสินค้าอะไรบ้าง ก็บุคคลภายนอกเขาเห็น เขาก็สามารถเลือกซื้อหยิบของเราได้นะคะ รายละเอียดอะไรเนี่ยเขาเตรียมให้เราหมดแล้วนะคะ ดังนั้นเวลาส่งงานอาจารย์ อาจารย์ก็อยากเห็นร้านค้าของเรานะคะ ก็เอาลิงก์เนี้ยลิงก์ที่ให้อาจารย์เห็นว่ามี product อะไรอ่ะเอาลิงก์เนี้ยมาส่งก๊อปส่งงานนะคะ